ตรัง สร้างสรรค์สาระความรู้และบันเทิง
ปรับปรุงน้ำเสียให้เป็นน้ำดีเพื่อชีวีของชาวไทย ร่วมแรงและร่วมใจพัฒนาน้ำใสคืนสู่ชุมชน ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ดำเนินรายการโดยนายหนังมนูญกำเนิดทองค่ะ
ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนไทยอย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนไทยอย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน
เกิดมาจากหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ครับท่านผู้ฟังครับพบกันกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ซึ่งผมศิลปินมานุนกำเนิดทองวันอาทิตย์นะครับ ประมาณบ่ายสองเศษๆตรงนี้นะครับโดยประมาณพบกัน เกือบทุกวันอาทิตย์นะครับจะไม่ติดภาระจำเป็นจริงๆ ไปที่ไหนก็รุดแล้วแต่ <laughs> นะครับ อากาศร้อนไม่ต้องบอกต้องกล่าวนะครับนี่คือฤดูร้อน ที่เขาเรียกว่าฤดูร้อนแล้วนะครับนี่เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ ปลายมกราคมภามีนาเมษานี่ครับร้อน ครับ ร้อนและต้องยอมรับว่านั่นคือเรื่องราวของธรรมชาติเรื่องราวของฤดูกาลครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของฤดูกาล สิ่งที่ควรระวังณเวลานี้นะครับ บางครั้งบางท่านอาจจะคิดได้แล้วนะครับแต่ ให้เขาคิด เตือนสติกันอีกนิดหนึ่งคือเรื่องไฟ นะครับอากาศร้อนๆตอนหญ้าจะตาย นะครับ ถ้าได้ไฟสักนิดมันลามร้อยเลยครับท่านผู้ฟังครับ ฉะนั้นต้องระวังสักนิดนะครับในส่วนในนา หรือว่าตรงไหนที่มีหญ้าแต่ตายใบไม้ร่วงยางก็ตอนนี้ก็เรียกยางผลัดใบนะครับ ยางผลัดใบเนี่ยระวังเรื่องฝุ่นไฟเรื่องไฟนะครับระวังมากเลยทีแหละ นะครับต้องระวังมากมายบางทีเอาไม่อยู่นะครับ ไฟไหม้ขึ้นมาซึ่งเกิดขึ้นบ่อยนะครับเกิดขึ้นไม่ตกปีแล้วเรื่องไฟไหม้ รู้สึกว่านะครับ ตรุษจีนผ่านไป นะครับ แต่คืนก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวเยี่ยมชมของเทศบาลนครตรังงานตรุษจีน ก็เป็นวันสุดท้ายเมื่อคืนก็คนไทยเชื้อสายจีนครับโอ้ นึกนะครับดีเวลาจัดกิจกรรมมีคนได้ไป พบปะทำมาค้าขายขายของได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เขาเรียกว่าเป็นประเพณีนะครับ วัฒนธรรมกับประเพณีนี้โยงใยกันเสมอนะครับท่านผู้ฟังครับ ในรอบ365วันนะครับผ่านกันไปอีกกิจกรรมหนึ่งของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดตรังของเราในจีนมากนะครับในเมื่ออดีต ในเมืองนี่ครับมีพ่อค้าชนชาวจีน บรรพบุรุษของคนจีนขึ้นมาจาก ฝั่งทะเลอันดามันนะขยับขยาย จนมาอยู่ในเมือง ทำมาค้าขายร่ำรวยมากมาย คนไทยเชื้อสายจีน ไม่ว่าเชื้อสายไหนนะครับเราอยู่ในพื้นดินไทยนะเราก็อยู่กันได้ ไทยพุทธมุสลิมเรากันอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมาย เกิดเป็นมนุษย์นี้นะครับ เราโชคดีได้เกิดมาอยู่ในพื้นดินไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดตรังของเราเนี่ยครับ สมบูรณ์ มี ข้าวปลานาเลก็เรียกว่ามีข้าวปลานาเลสมบูรณ์มากมายทีเดียวนะครับช่วยกันอนุรักษ์นะครับเรื่องธรรมชาติที่เรามีอยู่เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีที่เรามีกันอยู่นะครับช่วยกันอนุรักษ์กันเอาไว้ช่วยกันสร้างต่อ ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของธรรมชาติ จังหวัดตรังเรามีมากมาย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดังระดับโลกนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้เมืองตรังเรานี่ เรามีเขาเรียกว่าเกาะกระดานนะครับเกาะกระดาน เป็นดินแดนเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่ธรรมดานั่น แต่ สวยที่สุดในโลกนั่น มีทาง เวิร์นบีดไก นะ หน่วยงานขององค์กรของ อเมริกานะครับ ของอเมริกาเวิร์นบีดไกนี่เขาการันตีเลยว่าสวยที่สุดในโลก ก็นั่นคือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราชาวตรังก็น่าจะภาคภูมิใจ นะครับมันช่วยปั่นปลื้อเข้าไปเที่ยวเล่นแล้วครับน้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา นะครับ สวยจริงๆนะครับผมเคยไปแล้วมาสายข้าวน้ำใสปะการังสวยงาม ผมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ องค์กรระดับโลกนะครับ เบิร์นบีชไกเนี่ยการันตีว่าเป็น ชายหาดเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกนะครับ มันจึงทำให้นักท่องเที่ยวก็มาอยากชม อยากเที่ยวว่ามันสวยกันปลื้ม ครับได้ขึ้นก็ไปเดินในงานตรุษจีนของเทศบาลนครตรังนะครับฝรั่งเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับฝรั่งก็มาเที่ยวเยอะแต่เดินอยู่ในบริเวณงาน นะครับพอมาเที่ยวแล้วเขาก็มาได้ชมประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเรา ก็ได้รวมแจมเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับ ทีมของ ฝรั่งและคืนก็นุกดีครับเขาฟรีสไตล์ดีนะครับนุกน่านเขาก็มาเป็นเล่านักศึกษานะครับ ประมาณว่านักศึกษาแลกเปลี่ยนจากอเมริกา นุกน่านดีนะครับผ่อนคลายได้ดี นะครับมนุษย์นี้ไม่ว่าเรา <coughs> วัฒนธรรมประเพณีเราเป็นพื้นถ้าใจเราเป็นหนึ่งเดียวเราก็ไปกันได้นะครับ เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ อยู่คนละขั้วโลกเราก็เป็นเพื่อนกันได้ ความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ การไปคืนนะครับในวันวาเลนไทน์ก็แกถึงกันแล้ว นะครับวันวาเลนไทน์นั่นคือวันแห่งความรัก มันเป็นเรื่องราวของวันของ เรื่องราวของพี่น้อง ทางยุโรปนะครับทางตะวันตก ก็จัดวันแห่งความรัก ความหมายของวาเลนไทน์ก็ แต่คนควาเลยนะครับมันมีที่มาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวันแห่งความรักนะครับมีประวัติมีที่มาพันปีและไม่ว่าวันไหนอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ใน365วันมีที่ไปที่มา ที่เขาเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละชนชาติ นะครับท่านผู้ฟังพากันไปของคนไทยเราก็มีหลายอย่างสงกรานต์เดือน10โอ้ประเพณีมากมายผักปลา อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งแต่ละชนชาติยอมมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองนะครับ บ่งบอกถึงว่าเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างกันมาเป็นเวลาช้านาน และการลูกหลานก็สืบทอดกันไป ชั่วกับชั่วกัน ประยุกต์ดัดแปลงกันไปตามความเหมาะสมของยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยก็เปลี่ยนไปตามเรื่องตามราวเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ครับ ท่านผู้ฟังครับยังอยู่ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผมศิลปินมนุษย์กำเนิดทองวันนี้โฟนอินนะครับ ไปได้ข่าวไปเสสถานี โฟนอินมา จากหมู่บ้านการเคหะ เรามีภารกิจอยู่เนี้ยมันตึกเที่ยงแต่ว่าเขาเว็บจัดรายการสักเดียว นะครับอย่าให้รายการมันว่างเปล่านะครับพูดคุยกันไปทางสวท.ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ครับก็เหมือน อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้คุยไปแล้วนะครับว่า ปี67นี้นะครับ จะ เปลี่ยนรูปแบบ ในการดำเนินชีวิตไม่ในบางเรื่อง เห็นพออายุมากๆขึ้นความรู้มากๆที่มีอยู่ในตัวประสบการณ์ของชีวิต ก็อยากให้ถ่ายทอดให้เยาวชนรุ่นหลังกันในมั่ง นะครับไม่ว่าจะร้องเพลงเล่นดนตรี หรือว่า วัฒนธรรมพื้นบ้าน ตามต่อความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ที่ประสบการณ์ที่มีอยู่ก็อยากถ่ายทอดให้ชนรุ่นหลัง นะครับก็มีโดยการที่ว่าใครจะมาเรียนดนตรีก็ได้มาเรียนร้องเพลงก็ได้ เราก็ไม่เน้นในเรื่องของการพาณิชย์เป็นหลัก เน้นว่าให้เธอได้รู้นะครับ ให้รู้จริง อาจจะเป็นนักร้องก็ต้องรู้จริงเรื่องการร้องเพลงตามความเหมาะสมตามความรู้ที่มีอยู่ อาศัยทฤษฎีของดนตรีกับการใช้ภาษาไทยเนี่ยมันสอดคล้องกันดีไหม เล่นดนตรีก็ต้องอาศัยทฤษฎีของดนตรี สากลมันอยู่ปลื้อนะครับวัฒนธรรมพื้นบ้าน เล่นกันมันปลื้อให้ไปตามยุคตามสมัย นะครับ ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญถึงขนาดต้องดูไปทุกเรื่องนะครับ แต่อาศัยว่าประสบการณ์มากมายพอสมควร นะครับก็ เอาประสบการณ์เหล่านั้นเลยครับมาสอนคนรุ่นหลังๆให้ได้สืบทอด ให้ได้เป็น เร็วขึ้นก็เรียกว่าเล่นดนตรีก็ให้เป็นเร็วขึ้นเอาทางลัดมาสอนกันร้องเพลงก็เอาทางลัดมาสอนกัน จะได้เป็นเร็วขึ้นแต่ถ้าไป ถ้าสอนจำเจไปทำทฤษฎีมาเกินไปบางครั้งมันก็ทำให้เกิดการเบื่อหน่าย นะขี้ขลาดเรียนมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ เป้าหมายคือให้ทำได้เป็นว่าใจได้ ให้ร้องเพลงได้ให้รู้จักเทคนิคในการร้องเพลงรู้จักเทคนิคในการเล่นดนตรี ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีเทคนิคทั้งหมดนี่ครับไม่ไหวได้ก็เลยที่ก็บอกเทคนิคคือ ทำปลือก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบไปทุกเรื่อง บิดปลิวไปได้งานศิลปินศิลปะนี่บิดปลิวได้ บิดปลิวได้ ไปตามกรอบตามอะไรของมันตามเรื่องตามเราตามยุคตามสมัยนะครับ เป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับอันนี้ก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ผ่านรายการโทรมาได้ที่ 0812762822 สนใจเรียนดนตรีเรียนร้องเพลงหรือว่าศึกษาเรื่องหนังตะลุงอะไรบางแล้วเนี่ย ถ้าสิ่งไหนผมทำไม่ได้ครับเอาผู้รู้ ในแต่ละด้านเช่นการรำมโนรานี่ผมก็ไม่มีครูหม้อเลยครับแต่ว่าก็ยังบอกตรงๆว่าไม่ถนัดเท่าใดในเรื่องการไหลรำนะครับไม่ค่อยถนัดแต่ขับกลอนกับไรนั้นได้ แต่ก็จะหาผู้เชี่ยวชาญมานะครับผู้ที่สันทัดในด้านนั้นๆมาก็นายเป็นการช่วยเหลือเป็นการสร้างสรรค์ เยาวชนรุ่นใหม่กันนะครับกับที่นี่กับผมศิลปินมานนท์กำเนิดทอง นะครับตอนนี้กำลังณวันนี้ก็ได้สอนร้องเพลงไงกับ เยาวชนกันอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็อยากร้องเพลงอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง วันนี้นะครับน้องมิว ก็เป็นทหารเรือนะครับเป็นทหารเรือแต่ว่าอยากมีความรู้เพิ่มเติมเรื่องการร้องเพลง ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเสียงเพลงทำให้คนมีความสุข นะครับ ทำให้คนมีความสุขถ้าเราเก่งจริงก็มันบันดาลเป็นปัจจัยเป็นรายได้ของเราได้ในอนาคต แต่เราต้องรู้หลักการ ในการร้องเทคนิคในการร้องการยืนบนเวทีทำหรือ กับ มาแล้วก็สนใจก็มาจะได้แนะนำกันว่ากันไปตามเรื่องตามราว เป็นเร็วเป็นเลยนะครับ ถ้าเรารู้ทฤษฎีนี้แล้วเราเป็นเร็วเราก็เป็นเลยร้องเพลงได้อะไรก็เราบิดปลิวไว้ได้ นะในเมื่อเรารู้ทฤษฎีที่จะเป็นแล้วนะครับ อ้าวหอมปากหอมคออาทิตย์นี้นะครับกับรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยผมศิลปินมานุ่นกำเนิดทอง คุณปรีชาพลสิ้นอนันต์ฝ่ายเทคนิคของรายการตอนนี้ผมคุมเสียงอยู่ทางสถานี เดี๋ยวให้คุณปรีชาพลเปิดเพลงให้ฟังกันยาวๆนะครับเปิดเพลงให้ฟังกันยาวๆก็ผ่านพื้นนะครับดูแลสุขภาพ ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับ ร่างกายคนเรามันก็เหมือนรถในบางครั้ง พอใช้ไปนานๆมันก็ถูกซ่อมบ้างเป็นธรรมดา แต่ว่ารถอาจจะมีอะไรมาเปลี่ยนแทนได้ ทีนี้แต่คนอะไรคนกับอะไรรถมันอาจจะต่างกันกับท่านผู้ฟังกับบางทีเปลี่ยนอะไรแล้วซ่อมไม่ได้ จ่ายไม่ได้แต่รถบางทีอาจจะจ่ายได้ฉะนั้น ให้รักษาเครื่องยนต์ให้ดี คนก็เหมือนกันให้รักษาสุขภาพภายในสมองหัวใจสุขภาพจิต นี่นะเราอยู่กันให้นานที่สุดเลยครับแต่ไม่เคยสามารถบอกได้ว่าจะอยู่ขึ้นถึงขนาดไหนมันเป็นเรื่องราวของอนาคต เป็นเรื่องราวของบุญกรรมด้วยแล้วก็แปลว่าเป็นเรื่องบุญเรื่องกรรมนั้นคนไทยพุทธเรานะครับ ครับมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตดูแลสุขภาพนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจาก รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วันนี้ ลากันไปก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันไหม สวัสดีครับ
กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำเคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆกว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วัน ที่จำต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนควรได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนา น อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ จากเพื่อนถึงเพื่อน
ดวงใจอาดูลพอนักดนตรีคลุกฝุ่น ต้องหาเงินเจือจูน อุ้มบุญกันต่อไป ลูกน้อยยังเล็กเล็ก ภรรยาวัยสดใส อยู่เคียงข้างกำลังใจ ในถนนสายดนตรี ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ ทำงานมานานบ้านยังเช่ารถยังผ่อนยุค GI เมืองอุดรยุคเฟื่องฟู VIP เล่นดนตรีอันเดอร์กราวร้องเรื่องราวชาวเฮฟวี ผ่านมานานจนวันนี้ มีแค่กีตาร์ตัวเก่า ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ เสียงเขย่าสายคือจดหมายหัวใจ บ่งบอกความในใน ลูกผู้ชายต้องฝ่าฟัน ปลายฝันแห่งชีวิต พรหมลิขิตช่างหัวมัน เกิดเป็นแหลมมอริสัน เป็นตำนานกีตาร์คิง ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ เดินทางยาวนานประสบการณ์ยิ่งใหญ่ ยิ้มรับโลกเสมอไป ไม่ยินร้ายกับวันนี้ ขอเป็นคนกีตาร์แม้เกิดมาเกิดผิดที่ นำพาโลกยามราตรี มีดนตรีตลอดกาล